ครับโปรเจกต์ถัดไปนะครับ เราจะใช้ Canvas นะครับ เป็นที่ที่จะมีการ random นะครับ ตัวรูปรูปอันนี้นะครับ อันนี้เป็นรูปตัวตุ่นนะครับ ตัวตุ่นก็จะ random อยู่ในในกรอบสี่เหลี่ยมอันนี้นะครับ แล้วเราก็จะจะกดนะครับ จะกดตัวตุ่นเนี่ยนะครับ ถ้าเรากดได้ตัวตุ่นก็จะหายไปนะครับ แล้วก็จะไปโผล่จุดอื่นนะครับ คราวนี้มันก็จะมีเวลาที่ว่าจะจะโผล่มาเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับ เราก็ต้องกดให้ทันนะครับ ถ้ากดทันก็จะได้แต้มนะครับ คะแนนก็จะขึ้นมานะครับ แต่ถ้ากด reset ก็ก็จะ reset เกมเริ่มต้นใหม่นะครับก็สิ่งที่เรียนรู้นะครับ อย่างแรกคือเราจะเรียนรู้เรื่อง ImageSprite นะครับ เป็นการใช้ภาพเคลื่อนที่นะครับที่ที่มีความไวต่อการสัมผัสนะครับ แล้วก็ใช้ Canvas นะครับในการวางของวางภาพของ ImageSprite นะครับ จะมีการใช้ใช้ clock นะครับหรือนาฬิกาเนี่ยนะครับ เพื่อตั้งเวลานะครับให้ให้ไอ้ sprite เนี่ยหรือหรือภาพที่อยู่บนบนจอเนี่ยเคลื่อนที่ไปเรื่อยนะครับ มีการใช้ sound นะครับหรือใช้เสียงเนี่ยในการทำให้มือถือของเรานะครับ มีการสั่นนะครับ เมื่อเมื่อตัวตัวโมเนี่ยภาพโมเนี่ยโดนสัมผัสนะครับ แล้วก็ใช้ button นะครับในการเริ่มเกมใหม่นะครับ คราวนี้อันที่พิเศษนิดนึงก็คือตัวที่เรียกว่า procedure นะครับ เป็นกระบวนคำสั่งนะครับ กระบวนคำสั่งที่เวลาเกิดขึ้นซ้ำๆเนี่ยนะครับ เช่น เช่นการเคลื่อนที่ของโมเนี่ยนะครับ จะเกิดขึ้นซ้ำๆเพราะฉะนั้นเราก็จะสร้าง procedure เอาไว้ใช้นะครับ ในการเรียกคำสั่งนี้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีการสร้างเลขสุ่มนะครับ และสุดท้ายคือการใช้บล็อกลบและบวกนะครับ ก็ภาพที่เราต้องการนะครับ ก็จะเป็นรูปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับ ด้วยการสร้างแอปพลิเคชันนะครับ เราตั้งชื่อไว้ว่า MoMatch นะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือเราต้องการนะครับให้มีเราใส่ Canvas เข้าไปนะครับ ข้างใน Canvas เนี่ยอยู่ที่ drawing นะครับ drawing and animation นะครับ เราก็ลาก canvas มาวางนะครับ เราตั้งชื่อว่าเป็น my canvas นะครับนะครับพอตั้งชื่อปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็น my canvas นะครับ บน canvas เนี่ยนะครับ ก็จะมี mo นะครับ mo เนี่ยเป็น image sprite นะครับ เราจะเห็นว่า image sprite เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ลากเอามาใส่ใน canvas นะครับ เราลองเอามาวาง ลองมาวางนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันก็เล็กนิดเดียวนะครับ อยู่ข้างในนะครับ เทียบกับรูปที่เรามีนะครับ รูปที่เรามีเนี่ยมันใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ปรับนะครับให้ image ของเราใหญ่นิดนึงนะครับ เอา width เนี่ยลองเอาให้เต็มก่อนนะครับ แล้ว height ก็ ลองเลือกไปที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดูก่อนนะครับนะครับ ก็ตั้ง ตั้งตรงนี้นะครับ เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ น่าจะใหญ่ตามที่ เรา ต้องการได้นะครับ ก็ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะย่อได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ ไปที่ Interface นะครับ User Interface แล้วก็ใส่ Label ไปนะครับ Label อยู่ข้างล่างนะครับ ตั้งชื่อว่าเป็น Score Label นะครับ ก็ Rename นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Score Label นะครับ นี่นะครับ อันถัดไปนะครับเป็นปุ่มนะครับ ปุ่มก็ ลากลงมานะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ ปุ่มเนี่ยเป็น ปุ่ม reset นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนชื่อเป็น reset button นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ จากนั้นนะครับก็มี เราจะมีเสียงนะครับ แล้วก็มีนาฬิกาจับเวลานะครับดังนั้นเสียงเนี่ยน่าจะอยู่ที่ media นะครับ ลองเปิดไปที่ media นะครับ ก็ไปเอา sound มานะครับ ลากมาวางนะ มันเป็น เอ่อ non visible นะครับ ก็จะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ก็ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเป็นนาฬิกานะครับ นาฬิกาลองดูว่าอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ที่เซนเซอร์นะครับ ในเซนเซอร์ เป็นนาฬิกาจับเวลาก็เอามาวางนะครับ เช่นกันมันก็จะอยู่ที่ non visible component นะครับ มันก็อยู่ อยู่ใน component นี้เลยนะครับ คราวนี้นะครับ เปลี่ยน sound ให้เป็น noise นะครับ นะครับ แล้วก็เปลี่ยน clock หนึ่งนะครับ ให้เป็น mo timer นะครับ คราวนี้นะครับ ตามรูปเราเนี่ยนะครับ เราจะใส่สกอร์ลงไปนะครับ แล้วก็ มีการ แล้วก็เป็น reset นะครับ ก็เป็นสกอร์กับ reset เพราะฉะนั้น text ตัวนี้ใส่คำว่า reset เข้าไปนะครับ เราก็เปลี่ยน text for button หนึ่งเนี่ยนะครับ ให้เป็น reset นะครับ นะครับ แล้วสกอร์ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นสกอร์นะครับ อ่า มี อ่า มี colon เลยนะครับ แล้วก็ space นะครับ แปะเอาไว้อย่างนี้นะครับ ก็เริ่มต้นประมาณนี้นะครับ อ่าให้เหมือนกันเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามา ดูการ การสร้างบล็อกนะครับ การสร้างโค้ดนะครับ ก็มาที่บล็อกนะครับ เราจะเริ่มจาก การ ที่จะให้ โมนะครับ ตัวโม เอ่อเดี๋ยวเราเริ่มจาก เราเริ่มจาก score ก่อนนะครับ คราวนี้นะครับ ตัว score ของเรานะครับ เป็น เราสร้าง variable นะครับ ก็มาที่ variable ตัวนี้นะครับ แล้วก็ initialize นะครับ global score นะครับ เวลาเรา initialize ก็คือเริ่มต้นนะครับ เราก็เริ่มต้นที่ศูนย์นะครับ ก็ไปที่ math นะครับ ไปเอาตัวเลขมานะครับ ตัวเลขก็คืออันแรกเลยนะครับ math ก็เป็นตัวเลขศูนย์นะครับ คราวนี้นะครับ เราก็มีเราก็มี variable นี่เป็น variable ชื่อว่า score นะครับ เป็น variable ที่เป็น global นะครับ เราก็ใช้ได้ ในเกมนี้นะครับ ก็จะมีชื่อตัวเดียวคือ score เนี่ยก็จะเปลี่ยนไป ตามที่เราตั้งค่านะครับ อัปเดตค่านะครับ คราวนี้ถ้าเกิดการ reset นะครับ เราก็มาที่ reset นะครับ เอาไว้ปุ่ม reset เนี่ย เมื่อ reset โดนคลิกนะครับ อันแรกบนสุดเลยนะครับ เมื่อ reset โดนคลิกก็เราก็จะอัปเดต score ให้เป็นศูนย์นะครับ เพราะนั้นเราก็ไป set variable นะครับ คราวนี้ต้องหาว่า variable ตรง set นั้นทำยังไงนะครับ ก็เราจะเห็นว่าถ้าเรา move mouse มานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมี set variable นะครับ เราก็เลือกมา มันซ่อนอยู่นะครับ set variable เป็นศูนย์นะครับศูนย์แล้วก็ copy มาวางได้ เดี๋ยวไปหยิบตัวใหม่ก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ นะครับ คราวนี้เมื่อ โม อันนี้คือเมื่อกด reset นะครับ แล้วก็เรามี variable score แล้วนะครับ คราวนี้เรา จะมาสร้าง procedure นะครับ procedure เนี่ย ตรงนี้นะครับ เป็นคำสั่งที่ใช้ซ้ำๆนะครับ เราก็เอาตัวบนสุดนะครับ ว่าเราต้องการทำอะไรกับ procedure นะครับ procedure เนี่ย เราต้องการให้ เมื่อตัวโมนะครับ เรามี ตัวโมเราอยู่ที่ ImageSprite นะครับ เนี่ยนะครับ ImageSprite ของเรานะครับ มีชื่อว่า เราตั้ง ImageSprite ของเรานะครับ ให้มีชื่อว่าโมก่อนนะครับ กลับไปที่ designer นะครับ ImageSprite ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วมันคือตัวโมของเรานะครับ เพราะฉะนั้นก็ ใส่ของโมเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ไอตัวโมหรือตัวตุนเนี่ยนะครับ เเราต้องการให้มัน เปลี่ยน ทิศทางครับเมื่อ เมื่อมันเมื่อเมื่อเราต้องการให้มัน move นะครับ คราวนี้ procedure เนี่ยตั้งชื่อได้นะครับ เพราะว่าเราต้องการทำ procedure อื่นๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราให้ชื่อมันว่าเป็น procedure ชื่อว่า move mole นะครับ move mole เนี่ยเมื่อที่ต้องการ move mole นะครับ เราจะ set นะครับ set ตำแหน่งนะครับ ก็มาที่ mole เลยนะครับ sprite เนี่ยหรือหรือจุดนะครับ จุดเนี่ยมันก็จะมีตำแหน่งของมันนะครับ เราก็มาที่ set นะครับ set mole นะครับ ลองหาดูนะครับเราก็จะเห็นว่ามี set x set y นะครับ ก็เป็น coordinate นะครับ ก็ set x ให้เป็นอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็เราก็จะ set y ให้เป็นอีกอย่างนะครับ ก็คืออยู่ในอยู่ในตำแหน่งข้างบนจอภาพเรานะครับคราวนี้เราจะต้องการจะให้ x y เนี่ยเป็นตำแหน่งที่เรา random นะครับ อยู่บนหน้าจอ Canvas นะครับ ที่ชื่อว่า My Canvas เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการให้นะครับ มาที่ Math นะครับเเรามีการ random นะครับ ลองหาค่า random ดูนะครับ จะมีการ random fraction ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราใช้ random fraction นะครับ แล้วเราจะเป็นตัวในการเอามาคูณนะครับ เอา random fraction เนี่ยมาคูณตำแหน่ง อ๋อ นี่หยิบบวกนะครับ เอาใหม่นะครับ หยิบคูณนะครับ random fraction นะครับ เอามาคูณนะครับ กับตำแหน่งของโมที่เราต้องการนะครับ เราจะให้เป็นนะครับรูปที่เราที่ต้องการก็คือ เป็นความกว้างของ Canvas นะครับ เราก็ไปที่ Canvas นะครับ เอาความกว้างมาก็คือ my canvas dot width นะครับ ความกว้าง หรือเราเราหยิบอ่าอันนี้อันนี้ก็ได้นะครับ หรือเราหยิบอันอื่นแล้วเราก็มามาปรับออกก็ได้นะ เรามา canvas dot width นะครับ แล้วก็ให้มันคูณกับขนาดของโมนะครับ เพราะว่าขนาดโมเนี่ยเอ่อไม่ไม่งั้นโมเวลาเวลามันอยู่ตรงริมนะครับ มันมันก็จะมันก็จะขาดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องลบขนาดของโมนะครับ ก็เอาโม width ออกลบโม width ออกนะครับ มันจะได้อย่างน้อยๆก็แตะนะครับ เช่นเช่นเอ่อถ้าสมมติไปข้างบนสุดเนี่ยนะครับให้มันขยับมานะครับ เพื่อขยับมาเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับ ขยับมาเท่ากับขนาดของมันนะครับ ขนาดของตัวโมนะครับของของไอไอตัวรูปรูปตุ่นเราเนี่ยนะครับ คราวนี้ทำอย่างเดียวกันนะครับกับ เอ่อ y คราวนี้ y เนี่ย ก็ cut and paste นะครับ copy copy and paste นะครับคราวนี้ y เนี่ยมันไม่ใช่ width เนอะ x เนี่ยเป็น width นะครับ แนวแนวนอนนะครับ y เป็นด้านบนด้านตั้งก็คือเป็นความสูงนะครับ เราก็เลือก height นะครับ ส่วน width เนี่ยก็เอาไว้ที่เดิมนะคราวนี้ mo mo move เนี่ยครับ มันก็จะหมายถึงการที่เรา random นะครับจุด x y นะครับ บน canvas ของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสร้าง procedure นะครับ เรียกว่า move mole นะครับ คราวนี้เราได้อันนี้มาแล้วนะครับ เราจะสร้าง procedure อีกอันนะครับ เป็นการอัปเดตสกอร์นะครับ เราก็ไปหยิบนะครับ หยิบ procedure มานะครับ เราเรียกชื่ออันนี้ว่าเป็นการอัปเดตสกอร์นะครับ ก็พิมพ์ชื่อเข้าไปเลยนะครับ พิมพ์ชื่อเข้าไปตรงนี้นะครับ เป็นอัปเดตสกอร์นะครับ enter นะครับ คราวนี้เวลาอัปเดตสกอร์เนี่ย เราต้องการให้ score label นะครับ ก็เอามาที่ score label เลยนะครับ ให้ set นะครับ score label text นะครับ จริงๆแล้วเราเลือกอันไหนที่เป็นเซตก็ได้นะครับ แล้วเรามาปรับ เห็นว่า font size นำใส่ไม่ได้นะครับ ได้ป่ะเอ่ยอ๋อได้ครับ แต่ว่าให้เปลี่ยนเป็น text นะครับ แล้ว text เนี่ยเราจะเอาเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือ score นะครับคำว่า score แล้วก็ colon นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่คำว่า score เข้าไปนะครับ เลือกมาเลยนะครับ นี่เราต้องการคำว่า score นะครับ score นะครับ แบบนี้นะครับ O R E แบบนี้นะครับ colon นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับ แต่ตัวเลขของเราเนี่ย มันก็คือตัว score ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปเอา variable ที่เราจะสร้างเนี่ย อันนี้นะครับ แต่ว่าเราจะเอา สอง ตัวนี้มาต่อกันนะครับ การที่จะต่อ text ได้เนี่ย เราก็ไปที่ text นะครับ ไปที่ text แล้วก็เอามาจอยนะครับ ตัวที่สองนะครับ เอามาจอยกันเลยนะครับ text มันก็จะต่อกันอยู่ในบรรทัดเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ update score ก็คือเอา global score เนี่ย เข้าไปใส่ เข้าไป display นะครับ ตัวนี้ display คราวนี้นะครับ ก็กลับมาที่ reset นะครับ ตอนนี้เราเราทำ procedure update score เสร็จแล้ว เราจะมาใส่ที่ reset นะครับ เราก็จะเห็นว่าเราก็ไปเอา update score เลือกจากตรงไหนเอ่ย สักที่หนึ่งนะครับ เอา procedure มานะครับ procedure update score เราจะต้องการนำมาใส่ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเราตั้ง global score เป็นศูนย์เมื่อไหร่เราก็ต้องการจะเอา procedure อ๋อตรงนี้ครับ เกิดขึ้นแล้วนะครับ อันนี้คือที่เราเราสร้างใหม่มันก็จะเกิดขึ้นนะครับ อ่าโอเค กลับมาดูนะครับ reset นะครับ การ reset button เนี่ยนะครับ เรา reset global score เป็นศูนย์แล้วเราก็ display ให้มันเป็นศูนย์ก็คืออัปเดตนะครับที่อัปเดต ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างเหลืออีกแค่อย่างเดียวคือ เมื่อเรากดตัวโมอ่าเมื่อโมมันโดนกดนะครับแล้วเรากดโดนเนี่ยจะให้เกิดอะไรบ้างครับ ก็คือถ้ากดโดนปุ๊บ เราก็ต้องการจะอัปเดตสกอร์ก็คือบวกหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ต้องการให้โมมัน move นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเรียก procedure นะครับ อันนี้นะครับ คราวนี้นะครับเราก็เลยไปที่เราจะมาทำเมื่อ canvas โดนแตะนะครับ เมื่อโมนะครับโมโดน touch นะครับขออภัยนะครับ เมื่อโมโดน touch นะครับ ก็ไปเลือกที่โมตัวนี้นะครับ แล้วก็ dot touch นะครับ ed นะครับ โดน touch เราต้องการจะให้ global score เราก็เซตเป็นหนึ่งถูกไหมครับ เพราะนั้นก็ไปที่สกอร์ข้างบนสุดเลยนะครับ แล้วก็เซตนะครับ set score เป็นเท่าไหร่ก็ตาม เราจะบวกไปอีกหนึ่งนะครับ เพราะนั้นก็ไปเอาสกอร์ปัจจุบันอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ ลากเข้าไป เอาเมาส์ลากไปนะครับ get score นะครับ แล้วก็บวกหนึ่งนะครับ เอาเลขนี้มาได้นะครับ cut and paste นะครับ copy and paste นะครับ แล้วก็ใส่เลขหนึ่งเข้าไปนะครับ เตรียมไว้นะครับ แล้วก็บวกนะครับ ก็ไปที่ math นะครับ math ก็บวกกันนะครับ อยู่ข้างบนบนนะครับ ต้องการให้มันเอาสกอร์ปัจจุบันมาบวกหนึ่งนะครับ ถ้าแตะโดนนะครับ ถ้าแตะโดนให้บวกหนึ่งนะครับ คราวนี้อะไรเอ่ยให้มันสั่น แตะโดนเมื่อไหร่ให้สั่นนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปที่ noise นะครับ แล้วเราก็ noise dot vibrate นะครับ ตั้งไว้ว่าลากมานะครับ เมื่อเมื่อแตะโดนนะครับ ให้เกิดการ vibrate นะครับ ตั้ง millisecond ไว้ที่เอาตัวเลขมาใส่นะครับ หรือว่าเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้เรายังมีตัวเลขอยู่ก็ control V นะครับ เราเราก๊อปอันนี้ไว้นะครับ มันยังอยู่ใน memory นะครับ ใส่ไป หนึ่งร้อย millisec นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับ สั่นนิดเดียวนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับ แล้วก็หลังจากเราเซตให้มันสกอร์มันเพิ่มขึ้น เราก็อัปเดตสกอร์นะครับ อัปเดตสกอร์ เราก็ไปที่ procedure นะครับ แล้วก็ไปเอาอัปเดตสกอร์มาใส่นะครับ แล้วเราก็ move mo นะครับ เพราะว่าเราแตะเสร็จแล้วมันก็ควรจะหายไปนะครับ เราก็เรียก move mo มาใส่นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้คือ ทั้งหมดที่เราต้องการนะครับ เราก็ทดสอบ ตอนนี้เราก็ทดสอบโปรแกรมเราได้เลยนะครับ เมื่อเราลองแอปแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมันมีข้อผิดพลาดอยู่นะครับ ก็อย่างแรกนะครับก็คือ ImageSprite ของเรานะครับ ยังไม่มีรูปนะครับ เราก็ไปที่ Mo นะครับ ไปที่ Mo นะครับแล้วก็อัปโหลดรูปนะครับเอารูปมาใส่ รูปก็อยู่ที่ Picture เลยนะครับ อัปโหลดรูปโมนะครับ เอาโมมาใส่รูปโม dot png นะครับ ก็จะได้รูปโมขึ้นมานะ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ Mo timer นะครับ ตอนนี้เป็น พัน millisecond นะครับ ก็คือ หนึ่ง วินาที เปลี่ยนเป็น ห้าร้อย น่าจะพอนะครับ อย่างที่สามนะครับ โมตัวนี้เราต้องการให้ random นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ Mo timer นะครับ เราก็จะตั้งว่าทุก Mo timer ก็ให้เรียก procedure mo move นะครับ มาที่ blocks นะครับ มันก็คือตัวนี้นะครับ ให้สร้าง mo timer นะครับ เมื่อเมื่อไหร่ที่ต้องการ mo timer หมดเวลาเนี่ย ครึ่งครึ่งวินาที ศูนย์จุดห้า วินาทีเนี่ยนะครับ ก็จะให้เรียก procedure mo move นะครับ ก็ไปเอา mo timer ได้จากตัว mo เนี่ยนะครับ เอาขอไปตัว timer นะครับ timer แล้วก็เป็น mo timer อันแรกนะครับ แล้วก็ procedure เนี่ยก็ไปหยิบมาจาก procedure ตัวนี้นะครับ เราสร้างแล้วมันมี procedure สองอันที่เรียกได้นะครับ ก็เมื่อทำแบบนี้แล้วเราก็จะ สมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ลอง ลองโปรแกรมได้เลยนะครับ ทำการ build ไฟล์มาแล้วนะครับ ได้ dot apk ออกมานะครับ ก็สามารถเอาลงใน Google Drive นะครับ แล้วก็เปิด ในแอปได้นะครับ แอปในมือถือหรือแท็บเล็ตเรานะครับ เพื่อ install นะครับ ก็ดับคลิกนะครับเพื่อ install การ install ก็ใช้เวลาสักครู่นะครับ เราลองได้ทั้งมือถือและแท็บเล็ตลอง Open ดูนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ เราก็จะได้แอปที่มีโมเคลื่อนที่นะครับ คราวนี้เราก็ต้องพยายามกดให้มันทันนะครับ ถ้าทันเนี่ยคะแนนก็จะขึ้น เราก็จะเห็นว่าคะแนนจะขึ้นนะครับ โอ้ แต่ว่า ยากอยู่นะครับ ถ้าเป็นแท็บเล็ตที่มันใหญ่ๆจะกดยากนะครับ ผมผม ตั้งนานไม่ขึ้นนะครับ อันนี้คือ random สุดๆนะครับ เราจะเห็นว่านะครับ ในแท็บเล็ตเช่นแท็บเล็ตผมตอนนี้ มันไม่สั่น เพราะว่าแท็บเล็ตผมไม่มีฟังก์ชันสั่นนะครับ แต่ถ้าในมือถือเนี่ยน่าจะสั่นนะครับ แล้วถ้าในในมือถือสมาร์ทโฟนเนี่ยจอมันเล็กกว่านะครับ ก็ จะทำให้เรากดง่ายกว่านะ ตอนนี้สกอร์ผมเป็นสี่นะครับ ถ้ากด reset ก็จะเป็นศูนย์นะครับ คราวนี้เราก็ลอง แข่งกับเพื่อนได้นะครับ ดูว่าใครได้คะแนนมากกว่านะครับ